สวัสดีครับวันนี้พบกับหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับนี่ก็เป็น อี พี ที่สามที่เรามาหาอึ่งกันนะครับช่วงนี้ ฝนก็ตกแล้ววันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ก็เลย ทำเป็น อี พี ที่สามที่จะออกมาหาอึ่ง ใครที่ชอบแนวนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าชอบแนวแบบวิถีพื้นบ้าน หากินตามฤดูกาลขึ้นเขาเข้าป่าลงห้วยหนองคลองบึงทะเลนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครไม่ชอบก็แค่ดูเฉยๆแล้วก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กันที่ ป่าสับปะรด แต่ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะมีตัว หรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปติดตามชมกัน ว่าวันนี้เราจะได้อึ่ง หรือเปล่านะ เพราะว่ามองมันเงียบๆไม่มีคนเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ แต่ฝนตกเยอะมากเลยวันนี้ นะครับเดี๋ยวลองไปติดตามชมกัน ตัวแรก เพิ่งเจอตัวแรกนี่แหละ อันนี้เงียบเลย เฮ้ยนุ่น โอ้ อันนี้ใช่ไหมนะอันนี้อึ่งยาง อึ่งยางไม่เอา อึ่งปักขวด อันนี้อึ่งยางยิบ เออ ห่างตัวนะ หรือว่า เอ๊ะวันนี้มาทำเลผิดที่ป้าก็ไม่รู้ มองหาตัวยาก ดูดิใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ ไปเดินไปแนวอื่นกันต่อ แนวนี้มองห่างๆ อืม อืม ไปขังหลายตัว นี่ตัวใหญ่นะ อันนี้มันห่างๆห่างๆตัวนะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะขยับที่ ไปดูตรงอื่น ไป โอ้โห แมงเม่า แมงเม่าเยอะฝ่าอึ่งนี้ครับ ห่างๆตัวครับ แมงเม่าตอมไฟเต็มหมดแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ย้ายที่ คนเพียบเลยนะที่นี่นะแต่ว่า อึ่งมันห่างๆตัว ไม่มี โอ้ แต่ห่างๆตัวมาเจอถ้าตัวใหญ่แบบนี้ก็โอเคนะ ไหนวะ เห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่แบบนี้ก็โอเคนะ ไข่เต็มๆมาเนี่ย แต่มันห่างๆตัวขนมันเยอะเกิน ขนมันงานวัดเลยโอ้ไฟข้างนอกมันเต็มเลย นี่มันอยู่ใน อยู่ในพุ่มใต้ป่าใต้ต้นไม้นะ ห่างตัว ถ้าเป็นฉายข้างนอกข้างนอกนั้นตัวมันเล็กขนเยอะ เข้ามาข้างในก็ตัวใหญ่หน่อยแต่ว่า มันค่อยมีตัว ห่างๆ เออเออเออ ไป เดิน ส่งเรื่อยๆ เดินเรื่อยมันก็เจอเรื่อยแหละ นานเจอสักตัวสองตัว แต่ว่าใหญ่ฟ้างวดที่แล้ว งวดที่สองนะใครยังไม่ได้ไป ติดตามดูก็ลองย้อนกลับไปดูนะ ผักสองฮะอึ่งผักสองอ่ะ อันนั้นจะตัวเล็กๆแต่ถ้าอึ่งผักหนึ่งนี่ตัวใหญ่มาก ไข่ๆทั้งนั้นเลย ไปไปเดินหานต่อ เหี้ยเฮ้ย สัตว์ เฮ้ย นั่นอึ่งอยู่นี่ อึ่งอยู่นี่ ครับพี่มัน อีห้า เออ เออไซเล็ก นี่ตัวเล็กนะเนี่ย ตัวเล็กเกิน เอาละปล่อยมันไป เอาไว้ขยายพันธุ์ โอ้ดูดิ ไหนวะเนี่ยเจอทิ้งสองตัวเลย สองตัวคู่เลย ตัวเท่าฝาเบี้ย <laughs> ปล่อยไว้นี่แหละตัวเล็กเกินไม่เอา นี่ครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ ได้ได้มาน้อยนะโอ้โหแต่คนเยอะมากคนเต็มเลยฝนก็ตกเยอะ แต่ว่าอึ่งไม่เคยออกนะฝนมันเยอะเกินไปเมื่อคืนนี้ไปโอ้โห เนี่ยได้มาแค่นี้แหละแต่ว่า วันนี้ก็ว่าจะเอามาปล่อยมันน้อยเกินไป ปล่อยมันดีกว่า อืมอันนี้อึ่ง ปักขวดโอ้ยไปแล้ว โดนลงไปแล้ว ปล่อยมันสองแล้วเอา ไป รถ โดดเด ไปรถ ปุ๊บ อยู่นู่นแหละเดี๋ยวไปขุดรู อันนี้เป็นไร่กล้วยนะ เขาไม่ได้ฉีดยาอะไรเนี่ย ไม่มีสารเคมีมันน่าจะอยู่ได้ ตุ๊บ เอ เออไข่ ไข่เต็มท้องเลยนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยว สาม เอ๊ะ เจ็บตัวกระโดด อ่ากระโดดไกลแข่งกันครับ โดดไกลแข่งกัน ไปงุ้น เอาตุ๊บ โอ้ยไปงุ้นดิ เออไปเออ เอา กระโดดสูงแข่งกันเอา ไป ไปงุ้น เอา อันนี้เท่านั้น ไป เอาโดด โดดไป โดดไปงุ้นเออ หมด เฮ้ยเด็กตัว อ๋อไปหมดแล้ว ตุบ ไปกระโดด เดี๋ยวดิเฮ้ยจะแย่ๆนะ ตุ๊บ ไปหมดแล้ว หมด โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหวานเจี๊ยบเพชรบุรีด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปเพื่อมาให้รับชมกันครับดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ติชมกันไว้ได้นะครับด้านล่างครับคอมเมนต์บอกเลยควรต้องแก้ไขหรือพัฒนาช่องยังไงก็ ติเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ